เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหาดที่ภูเก็ตจะขาวจริงหรือไม่
เฮ้ย ไปดูหาดขาวไหมบอกเลยมาที่ภูเก็ตไม่ผิดหวัง
ขาวจริงพี่
คือเวลามาก็แบบต้องเดินปิดตาเนี่ยคือแบบต้องก้มอย่างเนี้ยตลอดเลยจริง
คือไม่อยากดูจริงใช่ไหม
ผมไม่น่ามาเลยอะรู้สึกผิดเลยอะ
โห เหนื่อยใจจริง3 ปีที่แล้วเราไปตุรกีด้วยกันทีนี้เราก็เจอปัญหาของหายโน้ตบุ๊กหายจำได้ป่ะ
ของหาย <laughs>
โดนเด็ก ไล่ของเงินอะไรเงี้ยนะถึงตอนนี้นะครับพี่ผ่านมาประมาณ3 ปีรู้สึกไงบ้างกับตุรกีคิดถึงไหมคลิปนี้นะฮะผมมาเยือนภูเก็ตครับทุกคนแน่นอนนะฮะเจ้าถิ่นอย่างพี่นิว Fit And Travel นะฮะก็จะพาผมเที่ยวนะฮะก็วันนี้พี่จะพาผมไปเที่ยวไหนพี่
แน่นอนครับวันนี้เราก็จะไปกันที่
มาภูเก็ตมาภูเก็ต
มาภูเก็ต
ต้องไปที่
เราก็ต้องไปภูเขา
ภูเขา
ใช่ว่าภูเก็ตเนี่ยนะก็คือมีภูเขาล้อมรอบ
ไปทำ จริงเหรอพี่ ไม่ใช่น้ำล้อมรอบ
ไม่ใช่
ไปปล่อยพิซซ่า
มันเป็นเกาะไหมอ่ะที่นี่
ไม่ใช่
จริงเหรอ
เป็นภูเขาเป็นดอย
จริงจังไหมเนี่ย
จัง
แล้วพี่จะพาผมไปภูเขาไหน
ไปภูเขานัวภูเขา ยะนุ้ยเดี๋ยวจะพาไปภูเขายะนุ้ย
ไปดูอะไรไปทำอะไร
ไปดูตรงนั้นมีหาดขาวๆเต็มไปหมดเลยคนล่องเรืออะไร
หาดขาวๆใช่ไหมพี่
เจ๊งหาดทรายขาว
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหาดที่ภูเก็ตจะขาวจริงหรือไม่
เฮ้ย ไปดู
เจ้าถิ่นพามาเองนะ
แน่นอน
คิดว่าทันไหมดูจากเวลาตอนนี้เนี่ย
ทัน
ทันนะ คือเราออกมาสายทุกคนเพราะว่าเรา หลับใช่
<laughs> รถทัวร์นี่ทัวร์จีนมาเต็มเลยสงสัย
โอ้ยแล้วตรงนี้ขาวจังหัดนี่
ยัง
อ๋อเราเดินขึ้นได้ไหม
ไม่ทันลงอีกนั่นเนี่ย
ไม่ได้
record ด้วยเหรอ
แค่หาที่จอดรถเนี่ยคุณทำเรื่องแล้วอ่ะนี่ยังไม่ได้เปิดไมค์นะ
ไม่ก็นี่ไงรถขาวเต็มเลย3-4 คันเนี่ย โอเค
ขาวมากทุกคนภูเก็ตขาวมากนี่ดูดิ
นี่รถเนี่ย 3-4 คันนี่นะดิขาวหมดเลยเนี่ย
ขาวหมดเลย
ยังไม่ลง
ใช่นี่ขนาดยังไม่ลงรถนะเนี่ยเราได้ที่จอดรถแล้วทุกคนเนี่ยเราจะลงไปดูหาดทรายขาวที่กรุงเทพ
เดี๋ยวเรา
ที่ภูเก็ต
กรุงเทพอะไรคิดถึงใครกรุงเทพเปล่า
ไม่คือเราขับรถมาจากกรุงเทพไง13 ชั่วโมงไง
ลาคิดถึงใครบ้างวะ
ไม่ได้คิดถึงใครเป็นพิเศษ นี่เรามากับไกด์แบบเรามากับคนภูเก็ตอ่ะทุกคนสบายใจได้ทุกคน
เดินขึ้นไปตรงหินนู้นป่ะยังไม่เคยเดินไปเหมือนกัน
อ้าว ไกด์ไม่เคยพาไป
ไม่ปกติตอนมาน้ำมันขึ้นไงตอนนี้น้ำมันลงมันเดินไปได้
ได้โอ้โหบังนิวโอ้โห
โอ้ยโช
สุดยอดจริงๆนี่พี่นิวนี่สุดยอดจริงๆนี่
ยอดเลย
โคตรอิจฉาคนภูเก็ตเลยอ่ะโอ้โหบรรยากาศดู
เป็นไง
ทุกคนดู
ผมเร็วต้องย้ายมาอยู่ภูเก็ต
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินทุกคนแล้วแบบฝั่งนี้ก็เป็นภูเขาแบบเนี้ยทุกคน โหหาดทรายที่นี่คือขาวจริงๆทุกคนเป็นไงบ้างครับคุณหาดที่นี่ขาวไหม
สวยอะ
หาดขาวไหม
ขาวมากครับ
ขาวมากใช่ไหมสุดยอดจริงๆ
เอาใหม่ ผมไม่น่ามาเลยอะรู้สึกผิดเลยอะ
โห เหนื่อยใจจริงที่นี่เขาเรียกว่าอะไรพี่นิว
หาดยะนุ้ย
หาดยะนุ้ยหาดยะนุ้ยจริงๆเมื่อกี้ที่เราขับรถผ่านมาจะมีเป็นแหลมพรหมเทพด้วยแต่ความที่ว่าผมเหมือนจะเคยมาแล้วนะตอนเด็กๆผมก็เลยขับผ่านมาที่นี่แล้วกันนะแต่บรรยากาศก็สงบดีนะทุกคนข้างหลังนี่เห็นปะสวยมากนะ
หาดขาวไหมบอกเลยมาที่ภูเก็ตไม่ผิดหวัง
ขาวจริงพี่
เห็นไหมเนี่ยไม่เชื่อเห็นป่ะดูหาด ขาวมาก
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ <laughs> รู้สึกผิดมาก
อะไรชายหาด
ผมไม่น่ามาเลยพี่ไม่น่าพาผมมาเลยผมรู้สึกผิดมากเนี่ยผมฝากไปก่อนถือกล้องนะคุณต้องโฟกัสกับคนพิธีกรนะไม่ใช่ว่าคุณโฟกัสกับอุ้ย กับ หาดที่มันขาวๆนะ <laughs> สายตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ VR เช็คนะฮะเมื่อกี้สายตาของตากล้องเรานะฮะมองสาวด้วย
คือเวลามาก็แบบต้องเดินปิดตาเนี่ยคือแบบต้องก้มอย่างเนี้ยตลอดเลยจริง
คือไม่อยากดูจริงๆใช่ไหม
พอหาดนี้แล้ว ไม่ได้เลย
แล้ววันนี้
จริงจริง
พอมาวันนี้รู้สึกไง
อันนี้ก็อันนี้ตอนนี้มองแค่ท้องฟ้ากับพื้นทรายแล้วก็บรรยากาศอย่างเดียวเลย
ไม่ กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
จริง
จริงไหม
ไม่จริงจริงจริง
ผมไม่เชื่อผมไปตุรกีกับพี่นิววันก่อนอะ
ไม่มีเป็นไง <laughs> ไม่มี
มองสาวจริงๆ ชื่ออะไรนะซูเด จำได้ไหม
ใช่ ไม่รู้จัก
<laughs> ไม่รู้จักได้ไง
เอ้ยยังมีภาพอยู่นะ <laughs> ยังมีวิดีโออยู่นะ
ซูเดชื่ออะไรนะ
ใครที่นอนหลับอยู่แล้วก็เปิดโทรศัพท์ค้างไว้
<laughs> ผมยังมีเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูพี่นิวนอนหลับ
นี่ผมขอซื้อทริปนี้ครับ
<laughs> พี่นิวนอนหลับคา
นอนหลับค้างแล้วแบบเปิดไอจีสาวค้างไว้นี่พี่ยังมีอยู่
ครับ ไม่เป็นไรของผมเปิด IG สาวใช่ป่ะแต่ของพี่นิวอะนอนหลับคา IG Story ของยาซินยาซินลงซิกแพคอะ <laughs> มันเปิด
โอเคโอเคอันนั้นยังไม่เป็นไรอันนั้นไม่เป็นไร
ผู้ชายไงผู้ชายด้วยกันไง บิสมิลลาห์ โอ้โหทุกคน เฮ้ย
ตอนนี้พวกผมอยู่ที่
ภูเก็ต
หาด ยานุย
ยานุย
หาดยานุยเราผมมาที่นี่ครั้งแรก
ครั้งแรก
ผมมาบรรยากาศสวยมากเลย
สวยมากเลย
หาดที่นี่ขาว
<laughs> อันนี้ถ้าเป็นพี่จอคะแนนน่าจะไม่พูดอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้คือในนี้ล้วนๆเนี่ยในจิตใจเนี่ย โห
หาดทรายขาวมาก
อาศัยขาวมากเลย
หาดทรายที่นี่ขาวมาก
แฟนคลับพี่นิว โอ้สุดยอดจริง
ได้ครับผม
นี่เรามากับดาราทุกคนนะก็ประมาณนี้ จะบอกว่าเรา exclusive มากเลยนะเรามาที่นี่แล้วเราได้มาเที่ยวภูเก็ตแล้วก็ได้มากับคนดังภูเก็ตอะให้ดูดิ
อัลฮัมดุลิลละ
ดาราภูเก็ตเลยนะคนนี้นี่ โอ้โหข้างหลัง
ระวังตกนะครับ
เฮ้ยน้องพี่นิวไม่ได้จริงชี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็หันไปดู นี่พี่นิวกำลังจะบินโดรนนะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้เรากำลังดูพี่นิวกำลังจะบินโดรน นี่โดรนใหม่เพิ่งซื้อมา เดี๋ยวเราขอไฟล์มาประกอบคลิปหน่อยละกัน <laughs> โดรน
Tron, yeah.
<laughs>
Where are you from?
We're from the UK.
UK. Ah.
ลอนดอน
London.
yes นี่
On Insta.
ดูเขาคุยกัน
Huh?
ผมเข้าใจนะแต่ว่าผมตอบโต้ไม่ได้แบบคุยไม่เป็นอ่ะคือผมเรียงคำพูดไม่ถูกอ่ะ
No, YouTube. Yeah. It's same on Instagram as well.
ฟังออกนะ ผมมาจากอังกฤษทุกคน
Yeah, there are, I would say there are many beautiful places.
ลอนดอน ลอนดอนที่คือที่ที่เราอยากไปนะความฝันผมเลยนะ ไปดูเชลซีอ่ะ
You too?
สลามอะลัยกุม
Hafiz.
โอ้มุสลิมด้วยกันนะครับโอ้
Really?
มาจากอังกฤษเป็นมุสลิมเหมือนกันนะทุกคน
ช่วยถือหน่อย
อ่ะได้ครับไปก่อนช่วยถือกล้องหน่อยพี่จะ
ถือรวมๆนะพี่ขึ้นแล้วนะ three
โอ้โหโคตรเสียวเลย <laughs> จังหวะขึ้นเมื่อกี้โคตรเสียวมือเลย
จากความรักความศรัทธามาผสานกัน เกิดเป็นความฝัน บนเส้นทางอัลอิสลาม อยากจะเห็นสังคมที่สันติ มีความรักเบิกบานและสวยงาม เรามาร่วมกันร่วมฝ่าฟัน
ดูเขาถ่ายน่ารักมากนะ แฟนถ่ายให้แล้วผู้ชายก็ไปทำท่าเนี่ยอยากถามว่าเขาเชียร์ทีมอะไรอ่ะเขาอยู่อังกฤษไงทุกคน ต้องถามว่าไงวะ What is your favorite team? ไม่กล้าถาม <laughs> สำเนียงเราไม่ดีพอ
หมดแล้วนะ
How are you? You good? Well, my name is Q,
Q
and your name is
Fish.
Chris. Pleased to meet you, Chris.
Chris.
Fish.
Fizz.
Fish.
My friend's name is Fizz.
Furkan. Furkan.
Yes. Fish.
His name is Fish.
Furkan.
Fish.
Furkan.
Fish.
Furkan.
Furkan, lovely name, Furkan.
And your name is
Hafiz.
Hafiz.
Hafiz, mashallah. Well, this Hafiz means Hafiz to protect.
Hafiz. They're Muslim, Alhamdulillah.
To protect and Hafiz, yeah.
You from London?
Yeah.
You support Chelsea or Arsenal?
Man United.
Man United.
Man United, same, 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 same.
Liverpool. Chelsea. Yeah, Man United.
Manchester United, yeah.
I'm Chelsea.
Yeah.
Well, you won. Yeah, you played against
Chelsea, we lost yesterday.
Who was it? You 3-2. Who was the team? And for Nottingham Forest.
Yeah.
Nottingham Forest.
That's our team.
But you're doing better. Like you got Newcastle, Chelsea, and then Manchester United. But you know who's won the league? Last night, Arsenal won the league. They won.
Yes.
And
Arsenal's a good.
Arsenal.
do you know who helped them? Manchester United, because we lost against them.
Yeah.
เขาเชียร์แมนยูใช่ป่ะแมนยูไนเต็ด
Wow, Alhamdulillah. I'm so happy to meet you guys, man.
Alhamdulillah. Me too, me too.
Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Wow. To disturb you, I know you're busy.
ก็สนุก ดีนะได้มาคุยอะไรกับเขาอย่างนี้ทุกคนมันเป็นการฝึกภาษาด้วย
I'm so sorry.
ผมก็ฟังทันบ้างไม่ทันบ้างมันก็ประมวลผล อาจจะตอบไม่ได้แต่ฟังออกซะส่วนใหญ่นะทุกคนนะแต่ก็สนุกดีนะจริงๆการคุยภาษาอังกฤษเนี่ย
I don't even know
มันต้องใช้ความกล้ามากกว่า ผิดถูกค่อยว่ากัน grammar เรียงไม่ถูกก็ค่อยว่ากันแต่ว่าอย่างน้อยเราคุยกันรู้เรื่องนะทุกคนนะ
Only need one person, you're enough, and that's it.
ใช่ รู้สึกชนะใจตัวเองว่ะที่กล้าถามเมื่อกี้ที่แรกผมบอกอยู่นะผมนั่งเรียบเรียงจะถามยังไงว่าคุณชอบเชียร์ทีมอะไร
การพูดภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องเป๊ะอะไรมาก
เออมันต้องเป๊ะอะไรมากหรอกคือผมก็ไม่ได้เก่งนะไม่ได้เป็นเลยอ่ะผมไปต่างประเทศมาก็จริงเนี่ยผมก็ใช้ Google แปลภาษาผมเป็นแค่พื้นฐานจริงๆนะแต่พอเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะภาษาอังกฤษของเขาฟังชัดนะฟังง่ายนะ
เจ้าของภาษา
เจ้าของภาษาไงเออรู้สึกว่าฟังง่ายนะ
Until August.
สุดยอดมาก ทุกคนอุ้ยโอเคทุกคนประมาณนี้
And I I'm training in Muay Thai at the moment.
ทุก คน มี VAR ไม่มีนะโอเคทุกคนผมไปก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวเราจะเปิดกล้องอีกทีนึงตอนที่เราไปหาอะไรกินกันแล้วก็ไปละหมาดอะไรไปดูมัสยิดภูเก็ตเป็น vlog 1วันตอนนี้เรามาถึงมัสยิดแล้วทุกคน
อินชาอัลลอฮ์
ผมน่าจะไม่ถ่ายคลิปอะไรมากทุกคนนะขอโฟกัสกับการละหมาด
อินชาอัลลอฮ์
จริงจริงแล้วก็รายงานไงมันเป็น vlog ไงก็เดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้ก็ไปหาอะไรกินกันไปหาของกินฮาลาลแถวๆเนี้ย
มาชาอัลลอฮ์
<laughs> อะไร โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วทุกคนนะละหมาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกันโดยที่ว่าเราจะจอดรถที่นี่แหละแล้วก็เดินไปนะเนี่ยทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยนะนี่ดูปัตตานีฮาลาลทุกคนเรารู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะเหมือนอยู่นราธิวาสอยู่ปัตตานียะลาสามจังหวัดอะไรเงี้ยคือพี่น้องที่เห็นเดินไปเดินมานี่ก็คือเป็นแบบเป็นชาวมุสลิมนะใส่ผ้าคลุมอะไรเงี้ยร้านอาหารข้างหลังผมเห็นป่ะก็ชื่อร้านว่าเห็นไหมปัตตานีนะฮาลาล มุสลิมก็เยอะเหมือนกันนะในความคิดผมคิดว่าภูเก็ตมีแต่แบบต่างชาติซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยนะต่างชาติมันก็มีจริงเลยเห็นป่ะขับรถผ่านอะไรเงี้ยแต่ก็ มุสลิมโซนที่เป็นมุสลิมก็มีเหมือนกันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเราเลยนะใช่ ก็ถือว่าไม่ได้หาของกินยากขนาดนั้น ถ้าเราอยู่ตรงจุดมันนะ
เดินไปดูก่อนไหม
ได้เดี๋ยวไปเดินดูก่อน ร้านโรตี ก็มี <laughs> ใส่กลมครับใส่กลมครับ นี่ร้านซูชิทุกคนดู เฮ้ยเยอะนะคือมีโซนอย่างนี้ด้วยนะเป็นโซนมุสลิมอ่ะด้วยเนี่ยเบอร์เกอร์ฮาลาลเนี่ยเคบับฮาลาลทุกคน โรตีฮาลาลเนี่ยข้างหลังนี่เห็นป่ะเฮ้ยสุดยอดนะ ผมเข้าใจว่าแบบภูเก็ตจะเป็นแบบหาร้านมุสลิมหาร้านฮาลาลยากแบบอาจจะมีแบบไม่เยอะอะแล้วก็ถ้ามีก็อาจจะมีห่างๆกันอะไรเงี้ยแต่เอาจริงพอมาจริงเอ้ามีร้านแบบโซนเป็นอาหารแหล่งมุสลิมเลยนะอยู่ติดๆกันเลยแล้วแต่เราจะเลือกกินนะทุกคนข้าวราดแกงบางนู่นบางนี่อะไรเนี่ยเยอะไปหมดเลย เพิ่งรู้เนี่ย <laughs> โรตีบูบารักเห็นป่ะทุกคนข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
ข้ามไปฝั่งนู้น
โอ้โหได้
ไม่พอดี ร้าน วะอะลัยกุมสลาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่ FC เขาเยอะจริงภูเก็ตคนภูเก็ต
ขอบคุณครับผม รอติดตามตอนต่อไป
<laughs>
ไปเลยวิ่ง
ไปพี่วิ่งผมวิ่งอะ <laughs> รถเยอะเว้ย
ถ้าอยากจะให้รถหมดก็คงเป็นพรุ่งนี้เช้าแหละ
ใช่เดี๋ยวเราไปป่ะยัง
อันนี้แค่เบาๆนะถ้าเจออินเดียจะหนักกว่านี้
นี่จากคนที่เคยไปอินเดียมาแล้ว
เจออินเดียจะหนักกว่านี้
นี่น้องๆหนูๆที่ดูคลิปนี้นะอย่าทำตามทุกคนนะการข้ามถนนที่ดีต้องข้ามทางม้าลายด้วยนะ แต่ว่าเราก็
ให้ชัวร์ๆก่อน
สถานการณ์เราบังคับไงทุกคนก็เลยต้องข้ามอย่างนี้เนี่ยเรารอให้ชัวร์ประมาณเนี้ยให้แบบไม่มีรถจริงๆเราค่อยข้ามนะทุกคนนะจริงๆถ้าจะให้ชัวร์ก็ทางม้าลายแต่เอาจริงทางม้าลายบ้านเราก็ถ้าคนจะชนมันก็ชนนะทุกคนนะเข้าใจปะ ผมเคยไปญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเนี่ยทางม้าลายเขาเนี่ยหลับตาเดินยังได้ทุกคนจริงๆนะเพราะว่าต่อให้จะมีคนข้ามหรือไม่มีคนข้ามนะเขาจะจอดอ่ะอันนั้นคือญี่ปุ่น ทางที่ดีกับประเทศไทยก็คือต้องดูรถอ่ะ ชัวร์บางทีทางม้าลายก็ไม่อาจจะไม่รอดก็ได้ทุกคน <laughs> ร้านปิดพี่อย่าบอกนะว่าร้านปิด
ร้านปิดใช่
อ้าว จริงจัง อ๋อร้านนู้นตกใจ
โอ้โห บางยาตานี
บางยาตานีทุกคนอยู่ที่ภูเก็ตนะสลามอะลัยกุม <laughs> กลับจากอินเดียด้วยจ้ะ FC พี่นิวเยอะจริงเขาดูคลิปพี่นิวอยู่อินเดียไงแล้วมาเจออยู่นี่ตกใจตกใจ เดี๋ยวให้ดูราคานะนี่ ราคา50-60 บาทนะ
อืม
เฮ้ยไม่ได้แพงเลยนะราคาแบบไม่ได้แพงจริงอ่ะ50-60 บาทอ่ะกรุงเทพแพงกว่านี้อีกอ่ะ
คือจริงๆภูเก็ตมันจะมีหลายราคา มันมีหลายโซนไง
หลายโซนนะถ้าเป็นโซนนี้
ถ้าเป็นโซนนักท่องเที่ยวมันก็จะแพงหน่อย
ถ้าเป็นโซนนักท่องเที่ยวแบบราคาต่างชาติก็อาจจะแพงหน่อย
อืม ใช่
เดี๋ยวไว้ผมสั่งเมนูเสร็จนะเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์พี่นิวหน่อยเอาป่ะ
ได้เลยได้ได้
แบบเราย้อนวันๆหน่อยตอนที่เราอยู่ตุรกีด้วยกัน เรามาคุยเรื่องอดีต ซูเดเอ้ยเซดินอันเดเน เดี๋ยวไว้สั่งข้าวก่อนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันตอนที่เราไปอียิปต์ด้วยกันเฮ้ยไปอียิปต์ไปไหนไปตุรกี
ซีเดนอันเน่
พูดมั่วหมด นี่นะครับเริ่มมานะครับทุกคนกับข้าวที่เราสั่งไว้นะฮะที่แรกว่าจะสัมภาษณ์พี่นิวมานั่งพูดคุยกันแต่ว่าค่อยดีกว่าทุกคนเพราะตอนนี้เราหิวมากเราเดินทางเราเที่ยว
ไม่เราไป นั่งร้านนี้แหละ
เดี๋ยวเข้าไปนั่งประเดี๋ยวก็ได้ทุกคนตอนนี้เราขอกินก่อนนะดูแล้วหิวมากทุกคนน่าทานมากครับทุกคนโอเคไปละโอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนเรากินข้าวกันเสร็จแล้วพี่นิวเลี้ยงวันนี้โห
อันฮัมดุลิลละ
ขอบคุณมากๆครับ อะไร
พิซซ่า ลูก
ฮะ
กะจะถ่ายรูป FC จะถ่ายรูป
คนยายกัง ยายกังที่ไหนนะครับ เละนะก็เหรอ กลับนะระ เพิ่งมา เดี๋ยวจะถ่ายรูป นี่เด็กๆมาถ่ายรูปอ่ะ
ฟรีเหรอเซฟฟี่เหรอ ครับผม
นี่ เด็กๆมาถ่ายรูปทุกคนดูเฮ้ยเด็กเคยเจอแบร์ไหมแบร์เขาอยู่ภูเก็ตเหมือนกันเคยเจอไหมเคยเจอไหม
นานๆที
เคย เอามาถ่ายรูปเร็วมาถ่ายรูปเร็ว
อ่าละ เออ
เด้อสวยเลย บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลย บ๊ายบาย ง่วงง่วง <laughs> กิ๊กอะ เรียบร้อยครับทุกคนสำหรับการกินข้าวครับทุกคนก็มื้อนี้ต้องขอบคุณพี่นิวนะฮะเจ้าบ้านนะฮะเขาอาสาเลี้ยงนะฮะในวันนี้
ขอโดอาให้ได้แฟนเร็วๆขอให้ได้เมีย
เออขอดุอาให้ได้เมียไวๆก็บอก
สวยๆรวยๆ
ให้ได้เมียไวนะเดี๋ยวผมก็น่าจะเดินทางกลับแล้วทุกคน
ไปต่อเปล่า
ไปต่อที่ไหนอีก <laughs> ไม่ไหวแล้วกินเยอะแล้วฮึบ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะฮะเราก็มากลับที่พักก็คือโรงแรมที่ผมอยู่นะพี่นิวก็ยังไม่กลับบ้านยังมานั่งพูดคุยด้วยกัน
ครับผม ยังเลยคืนนี้จะนอนนี่แล้ว
จริงๆเรา จะนอนนี่เหรอ
โอเคตามนั้น
<laughs> ได้มีห้องว่างนะคือเตียงโคตรเยอะเลยทุกคนก็คือเมื่อกี้เรากินขนมกันพูดคุยกันไปแล้วสักพักหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปก็คือเราอยากจะใช้เวลากับตัวเองไงทีนี้ก็มาเปิดกล้องอีกทีหนึ่งก่อนจะปิดคลิปเนี่ยก็อยากจะพูดคุยหน่อยมาย้อนวันวานกันหน่อยนะครับ
อืม ครับผม
อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราสองคนเคยมีซีรีส์ด้วยกันเคยมีตะลุยด้วยกันช่วงหนึ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
เมื่อปี 2021
อ่า
3 ปีที่แล้วเราไปตุรกีด้วยกัน
ใช่
นะครับ ทีนี้เราก็เจอปัญหาของหายโน้ตบุ๊กหายจำได้ป่ะ
ของหาย <laughs>
โดนเด็ก
เออ
ไล่ ขอเงินอะไรเงี้ยนะ
เออ
เป็นความทรงจำนะฮะใครที่ทันดูช่วงนั้นก็กดคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าเคยดู
ต้องเอาคลิปมา repost ใหม่อีกทีแล้ว
ใช่นะนานมากนะจริง
<chuckles> เออใช่ใช่
ถึงตอนนี้นะพี่ผ่านมาประมาณ3 ปีรู้สึกไงบ้างกับตุรกีคิดถึงไหม
คิดถึงนะก็ยังรู้สึกยังอยากกลับไปอยู่อีกอืม
ผมก็เหมือนกันเวลาเราเลื่อนฟีดเจอภาพบรรยากาศแบบ
เออ
คาปาโดเกียอะไรเงี้ยอยากไปอะเพราะว่าเราไปรอบก่อนเราไม่ทันไปคาปาโดเกีย
ใช่ใช่เออเสียดายเนี่ย
เรา ไปแค่ปามุคคาเล่
อืม
ที่มันเป็นเมืองหิมะสีขาวไม่ใช่หิมะนะมันเป็นเหมือน
อืม มันเป็นหินภูเขาหิน
หิน ภูเขาหินสีขาว
สีขาวแล้วก็มีน้ำฟ้าฟ้าสวย
นะครับ มันเป็นเมืองที่สวยนะคาปาโดเกียที่เราไม่ได้ไปคนอยากไปมากไว้มีโอกาสอนาค
อืม เสียดายเสียดายอยากไป
ตพี่อาจจะได้ไป
อนาคตไป
ผมดูทรงแล้วพี่นิวน่าจะได้
อนาคตอยากจะไป <chuckles> อินชาอัลลอฮ์ต้องได้โอ้โหรอบที่แล้ว
ภรรยา อาหรับอะไม่
ยังไม่ได้เลยนะโอ้
คือเขามีเป้าหมายชัดเจนตั้งแต่ตอนนั้นนะว่าอยากได้ภรรยาอาหรับ
<chuckles> โอ้ต้องไปหาภรรยาตุรกี
จริงจังไหมเนี่ย
<chuckles> ฮะ
มีจริงไหมในสต็อกที่เป็นคนตุรกีจริง
ก็มีคุยคุยอย่างนี้
คุยคนตุรกีอยู่
คุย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 
คุยอยู่นะ
<chuckles>
ไม่แน่แหละได้กลับไปอีกทีนะแล้วก็จะถามอีกว่าจากที่เราไปอยู่มาประมาณ 20-25 วันจำไม่ได้เหมือนกันนะ
อืมฮึ
เราไปหลายที่อิสตันบูลบูซา
อืมอิสมิท
อิสมิร
เออ
ปามุคาเล่ประมาณนี้
ใช่ใช่
ช่วงนั้นอะเหตุการณ์ไหนวันไหนที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจสุดละชอบที่สุดละ
ชอบตอนที่ไป ตรงบนยอดเขาหิมะ ที่ยอดเขาอูลูดา
อูลูดา เราทันเล่นหิมะนิดนึง
ใช่ใช่
แล้วนั่งกระเช้า
นั่นคือเห็นหิมะครั้งแรกเลยตอนนั้นคือเห็นหิมะครั้งแรกเลยจริง
ครั้งแรกนะ ในชีวิตผมก็เหมือนกันแต่ว่ามันสกปรกนะวันนั้นเพราะว่า
<chuckles> เออมันเริ่มละลายแล้วตอนนั้นมันหิมะมันเหลือน้อยแล้วอืม
มัน ใช่ก็เป็นครั้งแรกของพี่นิวเจอหิมะผมก็เหมือนกันเจอนิดเดียวเองไงวะ
ใช่ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อากาศหนาวมากนะ10 องศามั้งยอดจริงจริงๆผมชอบทุกตอนนะส่วนตัวผมเพราะว่าเราเจอเพื่อนไงเพื่อนเราแต่ละคนก็แบบพาเที่ยวแบบ
อืม เออเออเออใช่ตอนเจอเพื่อนๆก็สนุก
สนุกมากนะฮะอันนั้นคือสิ่งที่พี่นิวชอบที่สุดใช่ป่ะถ้าเป็นผมอ่ะ
ก็มีหลายหลายตอนนะเอาจริงๆอืม
หลายตอนส่วนผมที่ชอบมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นวันที่เรา
ของหาย
เฮ้ยไม่ใช่
<chuckles>
วันที่เรามันออกสื่อไม่ได้พี่
อะไรอะไรอะไร
<laughs> แบบประมาณว่าแบบพูดยังไงดีวะช่างมันเถอะผมไม่เล่าของผมแล้วกันแล้วอ่ะพี่นิวต่ออ่ะจะถามว่าเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าไม่ประทับใจสุดเอาใหม่ผมนึกออกแล้ว
<chuckles> อ่า อ่าอ่า
ที่ผมชอบที่สุดนะตอนที่อยู่ตุรกีก็คือตอนที่มีเด็กมาถ่ายเงินแล้วพี่ก็ร้องเพลงไปเลย
<chuckles>
money money money
อ๋อ อ๋อเออ
แม่งโคตรฮาจริง
<laughs> เข้ากันมากเข้าจังหวะมากเลยตอนนั้น
น้องเข้ามาแบบ money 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 พี่ก็ร้องว่าไงนะ
<chuckles> เออ It's not about the money money money
อันนี้คือไม่ ได้เตรียมนะมันออกมาเองอ่ะแบบผมเดินอยู่ข้างๆมาแบบ
It's money ไม่ได้เตรียมเลย <chuckles>
ฮาเลยอ่ะแล้วเด็กเขาก็แบบชูนิ้วกลางใส่อ่ะ
<laughs>
มันไม่ใช่ว่าชอบแบบนั้นหรอกมันแบบตลกตลก
เออ เออเออ
moment นั้นตลกดี
แล้วก็แบบกวนๆกลับไปอะไรงี้เออ
ใช่แต่ว่ามีหลายช่วงที่แบบตื่นเต้นนะใจเต้นแรง
<chuckles> เออเออ เออ
เด็กไถตังเด็กมานู่นนั่นมี
เออ
กับพ่อค้าขายชากับ
เออเออเออ
โอ้โหเยอะมากหลายเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นอ่ะ
<chuckles>
ของหายอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะ ถามพี่ว่านอกจากนั้นไม่นับของหายของหายนั่นคือสุดละ
เออเออ
ไม่นับอันนั้นอะเหตุการณ์ไหนที่พี่รู้สึกว่าใจเต้นแรงน่ากลัว
ใจเต้นแรงเหรอจริงๆก็ ไม่ค่อยจะมีนะนอกถ้าลองจากไอ ของหายก็น่าจะเป็นพ่อค้าขายชานั่นแหละ
ที่เราเกือบมีเรื่องต่อยใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
ที่แบบประมาณว่าไหนนะ
เออ วันแรกเลยวันนั้นอ่ะ
ประมาณว่าเราจะสั่งชาไหมหรือว่า
เออเราจะสั่งชาอย่างเนี้ยเออพี่แล้วพี่ก็บอกว่า no I'm okay
อ่า
no I'm okay นั่นก็คือเป็นการตอบแบบมีมารยาทว่าเออ
คือ โอเคไม่เป็นไรครับผมอิ่มแล้ววันนี้ผมไม่กินละ
เออใช่ ผมโอเคผมไม่ต้องการอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นฝรั่งก็จะตอบแบบด้วยความมีมารยาทจะบอกว่า
อ่า
I'm okay
อ่า
เออประมาณแต่เขาอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยโอเคเหมือนเราจะเอาอะไรเนี้ยก็เลยแบบ
แต่เข้าใจ อ่า เขาก็เลยไปทำมา
เออก็เลย เอาชามาให้
ก็ไปทำเอาชามให้
เออ
แล้วเราบอกเฮ้ยเราไม่เอาเขาบอกเอ้าเมื่อกี้มึงบอกโอเคมานี่
เออเอออะไรน่าจะประมาณนั้นเออ
เกือบมีเรื่องกัน โอ้โหสุดยอดจริงว่ะพูดแล้วคิดถึงอ่ะ
<chuckles> สนุกนะมันก็ท้าทายดีเหมือนกัน
สาวๆพี่จำได้นะ3คนนั่นน่ะ
โอ้น่ารักน่ารักทุกคน
จำชื่อได้ไหม3คนนั่นน่ะที่เราเคยไปนั่งกินข้าวด้วยกันอ่ะ
จำได้ มาเรียมซูเดมาเว
โอ้โหจำชื่อแม่นจริง3คนนี้
เอ้ย เขาลืมเราไปแล้วก็ unfollow ไปแล้ว
unfollow แล้วแรกๆตอนเรานั่นกันเรามีการเต้น
<laughs>
TikTok ด้วยกันแลก IG กัน follow กันแลกกันตอนนี้ทั้ง3คนก็
เออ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  <chuckles>
un หมดเอาหมดแล้ว
<chuckles> unfollow ไปแล้ว
เราก็ un กลับ
<chuckles>
นะประมาณนี้ทุกคนสนุกมากเดี๋ยวไว้
เออ สนุกสนุก
ฝากติดตามกันต่อไปนะฮะ
อ่า
Fit and Travel นะฮะต่อไปประเทศอะไรพี่
ครับผม ต่อไปเหรอ ก
ใบได้ไหมหรือว่ายังบอกไม่ได้
็ อาจจะเป็น
บอกเป็นแบบใบ้ๆก็ได้อะ
ยังไม่ confirm แบบชัวร์ๆนะ อาจจะไปแบบว่าแถวโซนอาหรับ
ที่เรา
หรือไม่ก็โซนทางโซนเกาหลี ญี่ปุ่นอะไรแถวนั้น
ครับ
เออรอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นประเทศอะไรนะครับ
ส่วนตัวผมก็ประเทศต่อไปที่ผมจะไปนะผมเล็งไว้นะ
<chuckles> อ่าฮะ
อินเดีย
อินเดีย
พี่ไปมาแล้วใช่ไหมผมยังไม่ไปอินเดีย
ไปมาแล้ว คนเดียวเลยไม่ถ้าพี่ซาร์ไปคนเดียว
อาจจะ2 คน
คลิปมันจะออกมาแม่งทุกคลิปอะโคตรน่าติดตามคนดูมันจะลุ้นมาเมาเอ้ย
คือจะให้ผมไปคนเดียวให้ได้นะ
มึงจะรอดเปล่าวะ เออ
เฮ้ย
<chuckles>
ผมไม่กล้าไปคนเดียว เดี๋ยวผมอาจจะไปฝึกก่อนนะต้องมีสักประเทศหนึ่งที่ผมไปคนเดียวจริงๆ
เออ
แต่ไม่คง
พี่มีทริคอย่างหนึ่งคือเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะ ไปคนเดียวแบบว่าเราจะไปหาทำความรู้จักคนแบบไปมัสยิดอะไรเนี่ยเออ
เจอคนก็ทักทายคุยไปหมด
เจอคนมัสยิดคือมีพี่มีความรู้สึกว่าเอ้ยแบบ อย่างน้อยๆเนี่ยคนที่ อยู่เราเจอในมัสยิดเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่ามีความเคร่งแล้วก็ละหมาด5 เวลาเนี่ย
ความที่เขาละหมาดนะเขาคงไม่ใจร้ายกับเรา
ใช่เขามี ความกลัวต่ออัลลอฮ์เข้าใจเปล่าเขาเราคิดว่าคนนั้นน่ะน่าจะเป็นคนที่แบบว่าไว้ใจได้เชื่อถือได้เพราะเขากลัวแบบว่าในการที่ทำอะไรที่มันไม่ดีอะ
คือเขาไม่หลอกเราในเมื่อเขายังรักษาและละหมาดอะไรเงี้ยนะ
เออใช่ ใช่ๆเออ
ใช่ผมก็
อืม
คือผมกลัวเรื่องของการแบบปลอดภัยมากกว่าถ้าผมไปคนเดียวก็เลยไม่กล้าไปแต่ว่าอนาคตอาจจะไปแต่ถ้าผมไปคนเดียวจริงๆก็คงไม่ใช่อินเดียไปคนเดียวอาจจะเป็นประเทศแบบญี่ปุ่นก็ได้
อืม <chuckles>
ญี่ปุ่นเคยไปมาแล้วไง
ญี่ปุ่นเออ
คิดว่าถ้าไปคนเดียวอีก
จีนก็น่าไปจีนก็ไปง่ายนะเพราะตอนนี้พวกมันฟรีวีซาแล้วไง
เอ้ยอังกฤษใช่ไปอังกฤษคนเดียวดีกว่า
อังกฤษ
ไปดูบอลคนเดียว
อังกฤษก็ไปได้
โอเค
เออ
ประมาณนี้ครับทุกคนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากพี่นิวสำหรับทริปภูเก็ต1วัน
ครับผม ยินดีครับผม
เกิดจากความรักความศรัทธามาผสานกัน เกิดเป็นความฝัน